เดี๋ยวเรามาดูข้อ 16 กันนะฮะ If t much more than 0 and t square minus 4 equal to 0, what is the value of t? นะอันนี้เป็นสมการกำลังสองนะครับ เราลองแยกตัวประกอบมา หรือแยก factor ออกมานะฮะ ได้เป็น t ลบ2กับ t บวก2นะครับ เพราะนี้มันอยู่ในรูปอะไรฮะ t กำลังสองลบ2กำลังสองนะ ก็สามารถแยกเป็น t ลบ2คูณ t บวก2ได้ตามสูตร เท่ากับ0เพราะนั้น t เดียวเท่ากับ2ก็ได้ หรือเท่ากับลบ2ก็ได้ แต่ว่าคำตอบคือข้อแม้คือ t ต้องมากกว่า0เพราะนั้นสิ่งที่จะตอบในข้อสอบก็คือตอบ2นะฮะ t เท่ากับ2ข้อ 17 นะฮะ A summer camp counselor wants to find a length x in feet across a lake and represented in sketch above. The length represented by AB, EB, BD, and CD on the sketch were determined to be 1,800 feet, 1,400 feet, 700 feet, and 800 feet, respectively. Segment AC and DE intersect at B, and angle AEB and angle CDB have the same measure. What is the value of x? นะครับ ก็อันนี้เป็นแผนผังของSummer Camp นะ แล้วก็อยากจะหาขนาดของ x นะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ โดยที่เขาให้ขนาดต่างๆมาดังนี้นะฮะ length นะ A B E B B D and C D นะ ก็คือเท่านี้นะ A B 1,800 เดี๋ยวเราโน้ตไว้ก่อนนะ A B 1,800 E B 1,400แล้วก็ BD 700แล้วก็ CD นะ CD 800 โอเค ทีนี้นะ Segment AC and DE intersect at B โอเคไปแล้ว มุม AEB กับมุม CDB ก็คือมุมนี้ เขาบอกว่าเท่ากัน นะ โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากหา นะครับx นะ เราใช้ similar triangle นะ หรือสามเหลี่ยมคล้าย มาทำการคำนวณ นะ เราจะใช้อัตราส่วนของรูปใหญ่เท่ากับอัตราส่วนของรูปเล็กนะครับ โอเค นะ ทีนี้เราจะใช้ค่าไหน สมมุติว่าเราเอา x ตั้งหารด้วย 1,400 อันนี้คือรูปใหญ่นะ ต้องเท่ากับรูปเล็กนะ รูปเล็ก นะ เราต้องหาด้านที่ correspond กับ x นะ ด้านที่ correspond กับ x คำว่า correspond ก็คือ อยู่ด้านตรงข้ามมุม ที่มีขนาดเท่ากัน อันนี้มุมนี้ต้องเท่ากับมุมนี้ถูกไหม นะ ต้องเท่ากันนะใส่2ขีด แสดงว่า 800 เนี่ย จะต้อง correspond กับ x นะเรามาเขียนตรงนี้เลย 800 ส่วน 1,400 นะฮะ เป็นด้านตรงข้ามมุมไหน ด้านตรงข้ามมุมที่ไม่ได้ mark อะไรเลย เห็นไหมอันนี้ไม่ได้ mark อะไรเลย เรามาดูตรงนี้ที่ไม่ได้ mark อะไรเลยคือ 700 ถูกไหม เพราะนั้นเราหา x ได้ไหม หาได้แล้ว ง่ายมาก ก็เอาอะไรฮะ จะได้ x เท่ากับ 800 คูณ 1,400 หารด้วย 700 ซึ่งตัดกันได้ 2 2 คูณ 8 เป็น 16 ตอบ 1,600 feet 1,600 feet ข้อ 18 นะฮะนี่ ให้แก้สมการนะ ให้หาค่า x นะ หาค่า x ว่าเป็นเท่าไหร่ นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากำจัด y ซะดีกว่า จะได้ค่า x เลย สมการที่ 1 สมการที่ 2 สมการที่ 1 เดี๋ยวเราคูณ 2 เข้าไป คูณ 2 เข้าไปกลายเป็น 2x บวก 2y เท่ากับลบ18 เป็นสมการที่ 3 เรา2สมการมาลบกันซะนะครับ2สมการมาลบกัน เอาสมการที่3ลบ2 3ลบ2ซ้ายลบซ้ายนะ ก็เหลือ ตรงนี้เหลือ x เลยนะครับ ไอตัว y กับ y เนี่ยมันตัดกันไปแล้ว ตรงนี้ลบ18บวก25ก็กลายเป็น7นะ ตอบ7เพราะถาม x ก็ x ก็คือ7เลย อุ้ย เลยอีกแล้วนะ ข้อ 19 ต่อ In right triangle, one angle measure x degree, where sin x equal to 4 over 5, what is cos 90 minus x? มันจะมีกฎของ co-function อยู่ของเรื่องตรีโกณนะ trigonometry เนี่ยนะ ถ้าเราบอกว่า a บวก b เท่ากับ 90 องศาแล้วนะ เราจะพบว่า sin a เท่ากับ cos b หรือ cos a เท่ากับ sin b นะครับ ทีนี้ประเด็นคือในโจทย์เนี่ย x กับ 90 ลบ x เนี่ย เรามารวมกันนี้มันได้ 90ไหม x บวกกับ 90 ลบ x เนี่ย x กับ x ตัดกันมันก็เท่ากับ 90 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะใช้กฎ co-function ของตรีโกณได้ ดังนั้น sin x ก็ควรจะเป็นเท่ากับ sin 90 ลบ x โทษที sin x ควรจะเป็นเท่ากับ cos 90 ลบ x ตามกฎของ co-function ดังนั้นในเมื่อเท่ากันก็ต้องตอบ4ส่วน5เลยนะ ไม่ต้องคิดมากนะเวลาเราตอบในข้อสอบนะ ก็อาจจะตอบเป็นทศนิยมก็ได้เนี่ย4ส่วน5ก็ได้ 0.8 อย่างเงี้ยนะ ก็ได้เหมือนกันนะข้อ 20 If a equal to 5 square root 2 and 2a equal to square root of 2x, what is the value of x? นะ x เป็นเท่าไหร่ ก็แปลว่าเดี๋ยวเราแทน a เข้ามาในนี้ก่อนนะ แทน a เข้ามาในนี้ก่อน เป็น 2 คูณด้วย5 root 2 เท่ากับ root 2x ทีนี้เราอยากได้ x เราก็ take root ทั้งสองข้างโทษทีใส่ square ทั้งสองข้างนะพูดผิด ใส่ square ทั้งสองข้างตรงนี้2กำลัง2เป็น4 5กำลัง2เป็น25 square root 2ยกกำลัง2กลายเป็น2ตรงนี้หลุดนะ หลุดออกมาจาก square root 2กับ2ตัดกัน จะได้ x เท่ากับ25 4เป็น100นะ ก็ตอบ 100 โอเคนะ ก็จบนะ paper แรกนะที่ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ก็คงไม่ยากเกินไปนะฮะ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ อาจจะยากกว่านี้ง่ายกว่านี้บ้างนิดหน่อยนะ ก็ตามแนวนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปที่เป็นใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับ สวัสดีครับ